อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต บังสกุลจิวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุล จีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย องค์ผ้าป่า องค์ผ้าป่า พร้อมกับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าป่า กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ปีนี้ท่านเกษียณ อายุราชการ กว่าจะ ผู้เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็น เป็นตำรวจ เป็นผู้กำกับเนี่ยอยู่มาจนเกษียณได้แต่ว่าไม่ธรรมดา รู้ได้ยังไงรู้ว่า เป็นเจ้าคณะอำเภอ <laughs> งานบริหารเหมือนกับท่าน แต่คิดว่าท่านน่าจะรับผิดชอบมากกว่าเพราะเกี่ยวข้องกับคดีความแจ้งมาว่าทั้งหมดเป็นคณะผู้บริหาร เป็นด็อกเตอร์เป็นนักวิชาการ ที่แปลกสุดคือคณะนี้ไม่มีผู้หญิง มีแต่ผู้ชาย ผู้ชายมาทำบุญล้วนๆเนี่ย ถ้าไม่มีจิตเลื่อมใสต่อ ศาสนาเนี่ยไม่มา และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ถ้าเป็นเป็นผู้บริหารเป็นระดับด็อกเตอร์เนี่ย ยากที่จะเขายากที่จะเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องที่พิสูจน์ยาก แต่ถ้าเป็นด็อกเตอร์แล้วมา ทอดกฐินผ้าป่าอย่างนี้แสดงว่าท่านพิสูจน์แล้ว เพราะว่าคนมีความรู้เขาจะเชื่อด้วยเหตุและผล เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แสดงว่าท่านพิสูจน์ท่านและท่านก็ได้รับผล จากคำสอนของพระศาสนา และก็ในใจของอาตมาคิดว่า ท่านเห็นด้วยกับพระศาสนา เห็นด้วยกับพระพุทธเจ้า เห็นด้วยกับวัด แล้วก็ท่านเคยมา วัดแห่งนี้ครั้งก่อน แล้วท่านกลับมาด้วย วัดแห่งนี้ อาตมาเป็นพระที่นี่ จบเปรียญธรรมเก้าประโยคเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วย แล้วก็มี องค์ท้ายสุดเป็นประโยคเก้าเป็นนาคหลวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพระที่บ้านนี้ เรื่องศาสนาเนี่ยตามที่ท่าน เป็นนักวิชาการ เกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วย ทุกวันนี้ ศาสนาป่วย อาศัยพระอย่างเดียวไม่ได้ อาศัยอาศัยท่านด้วย อาศัยท่านผู้การเพราะว่าท่านไปทอดหลายที่ด้วย แล้วก็มาที่นี้ด้วย ในนามของวัด วัดวัดแห่งนี้ แล้วก็อำเภอที่อาตมารับผิดชอบ ขอยืนยันว่าจะใช้ตังค์ของท่าน ให้สมกับที่ท่านคิดไว้ ให้เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็เกิดประโยชน์แก่บ้านนี้ เกิดประโยชน์แก่อำเภอนี้ เกิดประโยชน์แก่พระศาสนาอย่างสูงสุด ในนามตัวแทนของพระด้วย ของผู้ใหญ่บ้านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญบารมีที่ท่านทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายร่วมกันบำเพ็ญมา มารวมกันเป็นตบะเดชะวรปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายมีอายุมั่นในหน้าที่การงานและความสุขความเจริญการเถิด ต่อไปกรวดน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุรา